สนับสนุนรายการโดย องค์การบริหารส่วนจังหวัด Nakhonsithammarat ลอยชาเล่ อาหารพร้อมห้องพัก ลอยการ์เด้นแมนชั่น ความสุขที่คุณสัมผัสได้
สวัสดีครับวันนี้เช้านี้ที่เมืองนครสั้นจรมายังอำเภอลานสกานะครับมากันที่ศูนย์เรียนรู้ตามโครงการพระราชดำริของอำเภอลานสกานะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เช้านี้ที่เมืองนครได้มีโอกาสเดินทางมานะครับมารวมกิจกรรมการทำนาโยนของศูนย์เรียนรู้แห่งนี้นะครับวันนี้ผ่านมาหลายเดือนนะครับก็ได้มี รวงข้าวเกิดขึ้นตามที่พวกเม็ดนี้ครับนี่คือรวงข้าวที่เกิดจากนาโยนที่เรามาทำรายการกันครั้งแรกวันนี้ก็ติดตามมาดูพี่น้องชาวบ้านเข้ามาเก็บเกี่ยวปั่นข้าวนะครับเดี๋ยวนี้มีหลายท่านนะครับจะได้มาพูดคุยกันไม่ว่าจะเป็นท่านในอำเภอลานสกาท่านเกษตรอำเภอท่านนักวิชาการและก็ศูนย์วิจัยข้าวนะครับแต่ถึงกิจกรรมที่เกิดขึ้นในวันนี้นี่ก็ถือว่าเป็นความร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องชาวอำเภอลานสกานะครับที่ได้รวมกันอนุรักษ์รักษา ประเพณีวัฒนธรรมการทำนาโยนกันเอาไว้เลยวันนี้สามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วครับสวัสดีครับท่านนายอำเภอครับสวัสดีทุกท่านนะครับนี่คือ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ผลผลิตที่เราเคยมาทำรายการกันเมื่อวันก่อนการทำนาโยนนะครับอันนี้เป็นข้าวพันธุ์
ครับ ครับ ทับทิมชุมแพครับ
ทับทิมจุมแพนะครับก็ชื่อโปรทีเดียวนะครับเป็นพันธุ์ข้าวที่ค่อนข้างที่หายากเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้
ครับ ห้าอยากครับ
ครับ
ก็กลับเรียนอย่างนี้ครับเมื่อวันที่2มิถุนาที่ผ่านมาครับที่เราได้ทำนายนคิดว่าเป็นแห่งแรกของภาคใต้ครับแล้วก็โดยเฉพาะข้าวพันธุ์ทับทิมชุมแพเนี่ยครับเป็นพันธุ์ข้าวที่ไม่ล่าสุดซึ่งกรมการข้าวนี่อยู่ระหว่างการจดทะเบียนรับรองสายพันธุ์อยู่แต่ทางภาคใต้โดยศูนย์วิจัยข้าวนครศรีธรรมราชเนี่ยท่านก็เห็นว่าอำเภอลานกานี่น่าจะเป็นแหล่งที่จะสามารถ
ครับ ครับ ครับ
ปลูกข้าวนี้ได้แล้วก็ข้าวพันธุ์ดังกล่าวเนี่ยข้าวนี้ครับจะเป็นข้าวเศรษฐกิจอีกข้าวหนึ่งในอนาคต
ครับ
เลยมีการทดลองมาปลูกที่นี่ครับถึงวันนี้ก็ถึงครบรอบ วันเก็บเกี่ยวซึ่งเป็นวันดีกับวันที่9แล้วเราจะทำพิธี ข้อขมาข้อแม่พระแม่ปู่ซบ
ครับ
ในเวลา9:09 น.ครับถือว่าเป็นฤกษ์ดีและก็เป็นสิริมงคลกับชาวอำเภอลานสกาครับ
แต่ว่าทำควันข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเก็บเกี่ยวกันนะครับและการเก็บเกี่ยวก็ใช้วิธีแบบโบราณนี่คือก็เรียกว่าแกะใช่ไหมครับแกะแกะ
จับเกี่ยวข้าวครับ แกะครับ
<laughs> นะครับคืออุปกรณ์ที่ใช้มาเก็บเกี่ยวข้าวนะครับไม่เหมือนทุกวันที่เราเห็นตามในนาจะมีรถขนาดใหญ่ลงไปเก็บเกี่ยวแต่นี่คือวิถีชีวิตดั้งเดิมนะครับที่ใช้แกะในการเก็บเกี่ยวนะครับซึ่งเก็บทีละร่วงนะครับก็เก็บได้ทีหลายๆรายนะครับไม่น่าเชื่อว่าคนสมัยแต่เด็กนี่ก็ยังมีความพยายามความอดทนและการใช้ นะครับ วัฒนธรรมเรียกว่าการลงเค้กการออกปากภาษามันเราลงกันมามากๆนะครับเรียกว่า หนึ่งรายนี่เก็บกันก็ไม่นาน
ครับ
หมดนะครับนี่ก็เป็นที่ชีวิตที่อำเภอลานสกาอย่างใด การอนุรักษ์รักษากันเอาไว้กับแกะห้ายากไหมครับท่านอำเภอครับแต่นี่ยังห้าซื้อยากไหมเดี๋ยวนี้
ตอนนี้ก็หาซื้อยากมาครับผม
ห้าซื้อยากมากนะครับ
ครับ ก็
ครับได้ซื้อมาจากไหนนี่เดี๋ยวนี้
นี่จะอยู่ในห้องทางศูนย์วิจัยข้าวท่านอุตสาหะมากับห้าอย่างหมาท่านบอกครับ
ใน ครับ
อ๋อนะครับไม่ค่อยมีเร็วนะครับถึงทำยากจริงๆด้วยนะครับดูแลวัสดุที่เป็นไม้บางๆนี่ก็เป็นไม้ไผ่ใช้สลักไว้ด้านใน
ไม่ก็มี ครับ ครับ
ครับผม
<laughs> นะครับเป็น ภูมิปัญญาชาวบ้านจริงๆนะครับแล้วก็คมด้วยใช่ไหมครับอันนี้
ครับผม
คมครับ
คมมากนะครับกับข้าวที่เราเก็บเกี่ยวนี้นะครับนี่คือพันธุ์ทับทิมชุมแพใช่ไหมครับท่านนายอำเภอครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้ใช้เวลากี่เดือนเลยครับตั้งแต่วันที่2 มิถุนายนถึง
ก็ ประมาณ4 เดือน
4 เดือนกว่า
4 เดือนเศษๆครับ
4 เดือนกว่านะครับ4 เดือนกว่านี้สามารถเก็บเกี่ยวได้เลย
ครับ
นะครับนี่คือดูเม็ดพันธุ์แล้วสมบูรณ์ไหมครับทางการเกษตรอำเภอครับนี่ครับ
สมบูรณ์ครับผมสมบูรณ์มากเลยครับผมครับ
สมบูรณ์นะครับนี่ก็ถือว่าสมบูรณ์รวงข้าวดีขนาดนี้ใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
นี่คือรวงที่มันโตเต็มทีแล้วใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
ครับการดูแลบำรุงรักษาก่อนหน้านี้ครับดูแลบำรุงรักษายังไงบ้างครับ
ก่อนหน้านี้เราก็ได้ดูแลในการเราเน้นในด้านปุ๋ยชีวภาพนะครับเราพยายามจะทำให้เป็นชีวภาพตรงนี้
ครับ อือฮึ
แล้วเพื่อเน้นที่จะให้เป็นเมล็ดพันธุ์
อ่าฮะ
คาดว่าพันธุ์นี้ต่อไปนี่เราจะขยายให้เต็มพื้นที่ของอำเภอลานสกา
ครับ
พื้นที่ทำนาทั้งหมด 2,400 กว่าไร่
อือฮึ
แล้วก็ตอนนี้ทางในอำเภอก็ทางก็ได้ข้องบประมาณในการทำสร้างโรงสี
ครับ
เพื่อจะให้ครบวงจรต่อไปในเกษตรกรเราก็จะผลิตพันธุ์ข้าวผัดทับทิมชุมแพ
อ๋อ ครับ
ของอำเภอลานสกาก็ลานสกาคือทับทิมชุมแพ
อือฮึ
ทับทิมชุมแพคือลานสกา
อ๋อต้องเป็นเอกลักษณ์ที่นี่เลย
แล้วก็เราจะทำ เอกลักษณ์ที่นี่ต่อไปในอนาคตเราจะทำให้เป็นเอกลักษณ์ที่นี่แล้วก็มีโรงสีมีอะไรมีขบวนการครบวงจรในอนาคตอันไกลนี้ครับผม
อือฮึ ครับ อ๋อ ครับนี่คืออนาคตคงจะได้เห็นว่าทับทิมชุมแพนี่ก็คงจะเป็นข้าวประจำอำเภอลานสกากันต่อไปมาที่ศูนย์วิจัยข้าวนะครับนี่ก็เก็บได้ไล่รวงเร็วมัดใหญ่หนึ่งมัดเร็วใช่ไหมครับนี่เก็บมาได้หนึ่งมัดแล้ว
ไม่น่าไม่นะ
<laughs> นะครับพันธุ์ข้าวทับทิมชุมแพมันมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นยังไงบ้างครับ
ค่ะ มีสีแดงเหมือนสีทับทิมอะค่ะ
ครับ
ที่เขาใช้พันธุ์ว่าพันธุ์ข้าวว่าทับทิมชุมแพเนื่องจากว่า มันเป็นการผสมพันธุ์ระหว่างข้าวดอกมะลิ105ค่ะ
ครับ
ที่ อาบหลังเตี้ยค่ะทำให้ต้นมันเตี้ยนะคะเราก็ผสมกับข้าวดอกมะลิ105ค่ะสีออกมาจะเป็นสีแดงเหมือนของสีสังยศอะค่ะสีมันสังยศ
อือฮึ ครับ อ๋อข้างในนี่คือจะเป็นสีแดงหลังจากซี่ออกมาแล้ว
สี ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
ข้าวกองอะค่ะมีสีแดงเขาก็เลยใช้ชื่อพันธุ์ว่าทับทิมชุมแพซึ่งพันธุ์นี้ค่ะกรมการข้าวได้จดทะเบียนพันธุ์ไปแล้วกำลังรอที่จะรับรองพันธุ์ข้าวเป็นของกรมการข้าวอยู่ในปี59นี้ค่ะ
ครับ ครับความเหมาะสมกับดินฟ้าอากาศของลานสกาตรงนี้ครับมันมีความได้เปรียบจุดได้เปรียบยังไงบ้างซึ่งสามารถจะมาปลูกในลานสกาได้ครับ
ค่ะส่วนใหญ่พันธุ์ข้าวที่กรมการข้าวออกค่ะจะปลูกได้เกือบทุกสภาพพื้นที่ซึ่งพันธุ์นี้เขาบอกว่าปลูกได้ในพื้นที่ที่
อือฮึ
เกษตรกรชอบพันธุ์ข้าวคุณภาพนะคะ
อ๋อครับการดูบำรุงรักษาดูแลก็ไม่ยุ่งยากสักเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ค่ะเหมือนพันธุ์ข้าวทั่วๆไปค่ะ
เรื่องโรคพันธุ์โรคอะไรต่างๆนี่ที่มารบกวนนี่มีเยอะไหมครับตามที่ชุมแพนี่
ด้วยเนื่องจากพื้นที่นี้เราได้ทำนาเป็นครั้งแรกค่ะตอนนั้นคาดไม่ถึงว่ามันจะมีพวกเพลี้ยค่ะ
ครับ
จากสภาพเป็นจริงในจังหวัด Nakhonsithammarat มันก็จะมีเพลี้ยชนิดนี้อยู่แล้วคือเพลี้ยกระโดดลังข้าวเพลี้ยจักจั่นปีกลายยักษ์นะคะแต่ก็พันธุ์อื่นๆที่ผ่านมาไม่เคยเห็นทำลายค่ะแต่พันธุ์เนี้ยค่ะโดนเพราะเราคาดไม่ถึงในตอนแรกค่ะ
อือฮึ อ๋อซึ่งวิ
ว่ามันจะถูก ค่ะ
ธีจะแก้ไขป้องกันในตัวนี้สามารถป้องกันได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะได้แต่
อือฮึ
ด้วยแปลงเนี้ยค่ะ ค่ะนายอำเภอบอกว่าจะเป็นข้าวที่ว่าไม่ใช้สารเคมีอะค่ะ
ครับให้เป็นปลอดสารพิษเกษตรอินทรีย์
ค่ะเราก็ ค่ะใช่ถูกต้องค่ะ
อือฮึ
ก็หลังจากนั้นก็ช่วงระยะน้ำนมก็มีแมลงซิ่งค่ะก็จะมีเห็นว่าข้าวลีบบ้าง
ครับ อือฮึ
แต่เราก็ไม่ใช้ยาค่ะ
ครับ
เพราะเนื่องจากนายอำเภอบอกว่าไม่ต้องการให้ใช้
คือเธอให้เป็นการทดลองที่สมบูรณ์แบบโดยใช้เกษตรอินทรีย์
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
นะครับอือฮึครับท่านนายอำเภอครับตอนนี้พื้นที่ที่ปลูกอยู่วันก้อนนายโยนี่ทั้งหมดกี่ไร่ครับตอนนี้
เนื้อที่2 ไร่ครับ
2ไร่นะครับ
บริเวณนี้ 2 ไร่ครับ
เก็บเกี่ยวได้หมดแล้วใช่ไหมครับตอนนี้
2 ไร่นี่คือเริ่มวันนี้เริ่มเก็บเกี่ยววันแรกครับ
เกี่ยววันเล็ก
ครับแต่ก็จากพื้นที่ข้างๆนี่เราจะทดลองเป็นปลูกข้าวไร่
ครับ
จำนวน17สายพันธุ์ถึง
อ๋อ
ศูนย์วิจัยข้าวนี่ได้เอามาทดลองปลูกก็ถ้าพันธุ์ข้าวไหนที่เหมาะสมกับพื้นที่ของอำเภอลานกาคิดว่าจะส่งเสริมเพราะอย่างน้อยก็ พี่น้องที่ปลูกข้าวไร่นี่ หนึ่งใช้น้ำน้อยในสองนี่อาจจะลดต้นทุนเราไม่ต้องซื้อข้าวจากที่อื่นมาเราก็กินข้าวไร่เหมือนสมัยโบราณถึงรสชาตินี่หอมหวานมาก
ใช่ ครับ อือฮึ
ข้าวไร่ใหม่ๆนี่ครับ
ครับเมื่อกี้ท่านเกษตรอำเภอบอกว่าทางอำเภอเองก็มีโครงการที่จะขยายมีโรงซี่ได้เป็นของตัวเองในชุมชนตรงนี้เลยใช่ไหมครับอนาคตนี้
ครับ ตอนนี้นี่เราข้องบประมาณโดยเฉพาะใช้งบตำบลละ5 ล้านนะครับ
ครับ
สร้างโรงซี่ที่ตำบลทาดีซ่งอยู่ติดเราเขตติดต่อกัน
อือึฮึ ครับ
ซึ่งเขาเป็นชุมชนที่ว่าเป็นกลุ่มที่เข้มแข็งอยู่แล้วซึ่งให้เข้าไปดูแลบริหารจัดการเรื่องโรงซี่แต่ทาง
อือฮึ ครับ
ราชการนี่ให้งบไปสร้างโรงซี่เพื่อเป็นกลุ่มแล้วก็ข้าวคิดว่าข้าวในพื้นที่ของลานสกาต่อไป เราจะแปรรูปเองแล้วก็เราจะได้พวกแกลบพวก
อือฮึ
เศษ จากแปรรูปนะครับ
ครับ
เราจะเอามากลับมาเป็นทำปุ๋ยแต่หมุนเวียนตลอดเลยครับจะได้ลดค่าใช้จ่าย
อือฮึ
ให้ชาวนา
ครับอนาคตก็คงจะเห็นข้าวที่เกิดจากอำเภอลานสกา มีโลโก้ของอำเภอลานสกา อากาศดีมีข้าวดี
ครับ
เกิดขึ้นที่อำเภอลานสกา ตรงนี้นี่ดูแล้วแนวโน้มการทำนาของพี่น้องชาวอำเภอลานสกานี่เป็นยังไงบ้างครับในอนาคตที่จะวางแผนว่าจะมีโรงซี่อยู่นะครับ
ครับโดยหลักตอนนี้นี่ของอำเภอลานกานี่จะ ผู้ชาวนาที่นิยมทำนาอยู่มีเฉพาะของตำบลทาดีทีเดียวครับ
ครับ
แต่ก็ ที่อำเภอได้ทดลองเรื่องปลูกข้าวไร่นะครับก็คิดว่าจะขยายเพราะพื้นที่อื่นนี่จะทำนานี่คงจะลำบากแล้วแต่ถ้าข้าวไร่นี่คิดว่าจะสามารถจะปลูกได้ครอบคลุมทางอำเภอลานกาโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรที่คอนยางหรือว่า
อือฮึ อือฮึ ครับ
ทำสวนผลไม้ที่คอนแล้วช่วงที่กำลัง ยังไม่ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตเราสามารถจะปลูกข้าวไร่เนี่ยเพื่อเป็นการเสริมรายได้
ครับ อือฮึ
ในช่วงที่รอการเก็บเกี่ยวได้
ครับดูสภาพของพื้นที่ที่ทำนาแล้วมีระบบชลประทานระบบน้ำนี่สามารถทำได้ทั้งปีไหมครับ
ของลานสกานี่ก็บางส่วนจะมีชลประทานไหลผ่านแต่
ครับ
ยังไงก็ตามครับของอำเภอลานกาตอนนี้เราก็ลองทดลองใช้ พลังงานจากแสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์ตอนนี้กำลังติดตั้งก็เสียดายวันนี้
อือฮึ
ยังไม่ทันจริงอยากจะพยายามพันเรื่องการใช้โซลาร์เซลล์แล้วก็ปั๊มน้ำมาใช้ในการเกษตรเพื่อลดต้นทุนการผลิตอยู่ครับก็อนาคตนี้คิดว่าเป็นครบวงจรหมดเลยของอำเภอลานกาครับ
อ๋อ ครับเรียกว่าเป็นทุนเรียนรู้เป็นทุนทดลองที่ชาวบ้านมาศึกษาเรียนรู้ทาง
ส่วนเรียนรู้ครับ
วิถีชีวิตวัฒนธรรมและก็รวมถึงการประหยัดพลังงานโดยเฉพาะโซลาร์เซลล์ตัวนี้ก็ติดตั้งอยู่ในพื้นที่แถวๆนี้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับ โซลาร์เซลล์ จะ กำลังดำเนินการอยู่ตอนนี้รอทั้งน้ำกับ
อ๋อ
โรงเรียนอยู่นิดนึงก็คิด
คือใช้เป็นเครื่องสูบน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช้พลังแสงอาทิตย์นี้มาสูบน้ำเพื่อมาล่อเลี้ยงพื้นที่การเกษตรของในศูนย์เรียนรู้นี้ทั้งหมดเลยครับ
โอ้นะครับนี่ก็คงเป็นโครงการขนาดใหญ่ต่อไปนะครับก็เป็นแหล่งเรียนรู้โดยพอโซลาร์เซลล์ก็ถือว่ากำลังมาแรงนะครับในยุคที่หลายๆคนบอกว่าตอนนี้พลังงานนะครับมันเหลือน้อยเลยก็ค่อนข้างที่จะต้องช่วยกันดูแลโซลาร์เซลล์นี่ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับจะช่วยให้พี่น้องชาวบ้านนะครับ
ครับ
เรียกว่านำพลังงานแสงอาทิตย์ที่มีอยู่ในธรรมชาตินะครับมาแปรรูปเป็นพลังงานไฟฟ้าสามารถนำมาใช้ประโยชน์ทางด้านการเกษตรมาใช้ในครัวเรือนมาใช้ตามบ้านนะครับต้นทุนจริงๆแล้วก็ไม่แพงแต่ไรใช่ไหมครับตัวนี้
ไม่แพงครับไม่แพงครับตอนนี้ราคานี่ต่ำมากเลยครับ
ราคาต่ำมากนะครับ
ครับครับก็คุมกันสัก2-3 ปีก็ถือว่าคุมทุนแล้วครับหลังจากนั้นจะใช้ฟรีครับ
ครับกลับมาที่นักวิชาการเกษตรมั่งนะครับพี่ไทยนะครับวันนี้ตัวดำเม็ดเลวมาเก็บข้าวนะครับ <laughs> นะครับได้มานี่เลี้ยงที่ตื้อในมือนี่เก็บเองไหมครับเดียว
ครับก็เก็บเองบางส่วนแล้วก็เก็บมารวมให้บางส่วนครับผมเองยังทำ
<laughs>
ก็เรียกว่ายังทำเลี้ยงไม่เป็น
ทำเลี้ยงไม่เป็น
ครับ
อันนี้คือเราไม่แต่เด็กนี่ก็ต้องเก็บเป็นเลี้ยงก่อนใช่ไหมครับแล้วก็พามาตาก
ครับผม ครับ
ปลาตายหัวหน้า
ได้แล้วก็พามานวดแล้วก็พาไปซี่ไม่เหมือนทุกวันนะครับลงออกมาเป็นรอบเลย <laughs> นะครับกับเห็นนะครับความอุดมสมบูรณ์ของดินของปั่นข้าวที่ทำมาปลูกที่นี่แล้วนะครับทางร้านของปีเตอร์เองในฐานะนักวิชาการนี่ครับมองอนาคตยังไงบ้างตรงนี้ครับ
ครับอนาคตของอำเภอลานสกาเนี่ยโดยในภาพรวมนะครับที่ตาดีก็ดีนะที่ตำบลขุนตะเลก็ดีที่มีการทำนานะครับ
ครับ
พื้นที่ดินตอนนี้เราก็มองแล้วว่าก็ยังมีความเหมาะสมอยู่แต่ทีนี้ว่าเราจะมาเน้นการลดต้นทุนการผลิตนะครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้เราจะเห็นว่าในแปลงนาแปลงนี้เราก็จะใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับปุ๋ยอินทรีย์ไม่ว่าจะเป็นมูลสัตว์และก็จะใช้น้ำหมักชีวภาพ
ครับ
เพื่อเป็นการลดต้นทุนการผลิต ให้ได้มากที่สุดนะครับในส่วนของกิจกรรมในศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอลานสกาขณะนี้เรามีหลายกิจกรรมเราจะเน้นไปที่การลดต้นทุนการผลิตอย่างเช่นการปลูกกล้วยหอมทอง
ครับ
นะครับการปลูกไปกระถางทานตะวันนะครับการปลูก
อือฮึ
มังคุดเพื่อจะเป็นต้นกำเนิดของโรงเรียนเกษตรกรมังคุดและก็มะพร้าวน้ำหอมถึงปลูกไปแล้วนะครับถึงอยู่ทางด้านทิศตะวันตกทิศตะวัน
ครับ
ติดตายของที่ยืนตรงนี้ครับว่า ขณะนี้อำเภอลานสกาโดยท่านนายอำเภอเนี่ย ก็ได้ดำเนินการตรงนี้โดย ในสำนักงานเกษตรอำเภอและศูนย์วิจัยข้าวเนี่ยควบคุมกำกับดูแล
อือฮึ
ในไร่ปากส่วนตรงนี้เพื่อจะดู พ้นว่า อย่างเช่นข้าวหลาย17สายพันธุ์เนี่ยที่เหมาะที่สุดในอำเภอลานสกาขณะนี้น่าจะเป็นพันธุ์อะไรนะครับแต่ด้วยสายตาตอนนี้ถ้าเราจะมองไปก็รู้สึกจะเป็นพันธุ์3
ครับ
เดือนที่
ครับ
ชัดเจนด้วยในสายตาอยู่แต่ก็ตัดจากนี้จะให้ศูนย์วิจัยข้าวเนี่ย
อือฮึ
เก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยจะข้อสาบ ปริมาณผลผลิต ว่าปริมาณผลผลิตนี่จะอยู่ในระดับไหนเหมาะสมกับอำเภอลานสกานี่ที่สุดนี่คือพันธุ์อะไรครับขอบคุณครับ
อือฮึ
ครับ
ครับอันนี้ก็ต้องศึกษานะครับไปทีวีเช้าคนช่วยนิดหนึ่งครับ
วันนี้ มาจากพัทลุง
มาจากพัทลุงเลยแหละครับนี่ครับ
สูตร เมล็ดพันธุ์พัทลุงครับ
วันนี้ ศูนย์เมล็ดพันธุ์พัทลุงใช่ไหมครับนี่เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ทางศูนย์เองได้มีการขอเมล็ดเองเลยใช่ไหมครับนี่ครับ
ไม่ค่ะจริงๆแล้วจะเล่าให้ฟังว่า
ครับ
เป็นเจ้าหน้าที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวจากพัทลุงอะค่ะชื่อลักษณีค่ะ
ครับ ครับ
ก็ได้คุยไปทางศูนย์วิจัยข้าวว่าทางพัทลุงเนี้ยอยากจะได้เมล็ดพันธุ์ข้าวทับทิมชุมแพมาสักส่วนนึงปกติพัทลุงยังไม่มีอะค่ะก็เลยประสานไปทางโน้นซึ่งก็รู้ข้อมูลมาว่าทางศูนย์วิจัยข้าวอะค่ะได้มาทำแปลงกับอำเภอลานสกาค่ะ
อ๋อ ยังไม่มีนะครับ ครับ
ก็เลยสนใจบอกว่าข้อจองกันแล้วกันวันเดี๋ยววันที่เขาเก็บเกี่ยวข้าวปันบุญหรือฝากไอ้เกษตรทางเกษตรอำเภออะค่ะทางประสานไปด้วยนะคะแล้วบอกว่าจะเก็บได้เก็บอ๋อวันนี้ได้3เลี้ยงแล้วค่ะ
ครับ อือฮึ อ๋อได้ซ้ำเรียงแล้ว
ตั้งใจว่าจะสัก10เลี้ยงค่ะ
อันนี้พาจะพาไปทำพันธุ์
ไปทำพันธุ์กับเผื่อจะไปขยายต่อจริงๆแล้วในพื้นที่ยังไม่มีอะค่ะยังไม่มีค่ะในพื้นที่พัทลุง
ปกติแต่พัทลุงนี่คือ ครับ ยังไม่มีนะครับปกติพัทลุงนี่เขาจะมีพันธุ์สร้างยศใช่ไหมครับที่ดังอยู่ครับ
ก็คิดว่าจะ สร้างยศค่ะสร้างยศ
อืม
พัทลุงค่ะแล้วก็
ครับดูเร็วระหว่างสร้างยศกับทับทิมจุมแพนี่ครับความแตกต่างเนี่ยเป็นไงบ้างครับ
ในเรื่องของความได้เปรียบคือว่าข้าวไอ้ทับทิมชุมแพนี่มันเป็นข้าวที่ไม่ไหวแซงไม่ไหวแซงไม่ถึงว่าทำนาปีได้นาปลังได้นะคะ
อ๋อ
อันนี้น้องกุ้งที่อยู่ศูนย์วิจัยเขาก็คงให้ข้อมูลไปแล้วนะคะในส่วนของข้าวสังยศมันเป็นข้าวไหวแซงซึ่งเราทำได้ฤดูเดียวค่ะแล้วผลผลิตก็ต่ำกว่าจากทับทิมชุมแพด้วยค่ะ
ครับ อ๋อ อืม
ค่ะทีนี้ก็ความหอมเลยมันก็สู้ทับทิมชุมแพไม่ได้อะมันเป็นลูกผสมส่วนหนึ่งของสังยศกับ ข้าวหอมมะลิอะค่ะมันจะไอ้มันก็ได้เปรียบว่าหลายๆอย่างแต่เราก็ยังไม่เคยปลูกอะค่ะยังไม่เคยทดสอบก็คิดว่าเนี่ยจะนำเมล็ดพันธุ์ในแปลงนี้แหละค่ะไปขยายที่พัทลุงอีกสักแปลงนึงอะค่ะ
อ๋อ อือฮึ ครับนี่ก็วันนี้ก็ได้ไปช่องสามเรียงแล้วนะครับ
เพราะว่าถ้าไม่มาไม่ได้
ถ้าไม่มาไม่ได้
เพื่อทางศูนย์วิจัยข้าวว่าต้องมาเอง
ต้องมาเอง <laughs> ต้องมาเองนะครับเรียกว่า
มาแล้วหัวรุง
ค่ายาค่ายา
มาก่อนเจ้าบ้านแล้ว
นะครับเป็นแฟนของนายอำเภอหรือเปล่าครับอยากย้ายมารวมกิจกรรมวันนี้ด้วยมากันหลายคนไหมครับวันนี้ที่จะมาเอาพันธุ์ข้าวเนี่ย
ค่ะค่ะ ก็ มาเก๋ส่งคนเองค่ะมา
มาแค่ช่องคนเองนะครับ
กับน้องเขาขับรถ
นายอำเภอบอกว่าเก็บได้เก็บเอาใช่ไหมครับ
ถึงก็มีข้อแลกเปลี่ยนกันแต่ว่าถ้ามาปลบเราไม่ให้มากับข้อนิทรรศการไปหนึ่งชุดนะคะทาง เกษตรอำเภอบอกถ้าวันนั้นต้องมีแลกเปลี่ยนกันมั่งเลยเนี่ยค่ะก็เลยได้จัดนิทรรศการให้ตรงข้างหน้านะคะ
<laughs> อ๋อ ครับนี่ครับไปได้ศึกษาได้เรียนรู้นะครับตอนเช้าเลยแต่เดี๋ยวนี้มีพิธีกรรมเรื่องของการทำควันข้าวด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ครับใช่ครับ
ครับท่านนายอำเภอครับนี่ไปได้หม้อมาจากไหนครับเดี๋ยวนี้ห้ายากเลยเหมือนกันเนี่ยครับหม้อทำควันข้าวเนี่ย
จะมีท่านหมอปุนเป็นเพคน ตาดีครับท่านก็วันนี้ก็เป็นห่วงว่าตอนนี้นี่ที่คนสำคัญของอำเภอลานกานี่ก็คงเรื่องฐานดีถือว่าเป็นเกจิแล้ว
ครับ อือฮึ
ก็เมื่อเช้าก็ได้เรียนท่านว่าทำเพื่อให้มีลูกศิษย์ เกิดขึ้นเยอะๆเลยกันเพราะถือว่าเป็นประเพณีสำคัญของคนไทยเพราะถ้าไม่มีการถ่ายทอดนี่เกรงว่าจะ
ครับ
สูญไปกับฐานครับ
อือฮึ ครับนี่ก็ถือว่าเป็นการรื้อฟื้นประเพณีดังเดิมเพราะว่าถ้าไม่แต่เด็กคนที่จะทำนาเก็บเกี่ยวข้าวก็มีการทำปั้นข้าวกันอะไรกันมีการส้มโพดกันอย่างยิ่งใหญ่ใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวนี้หลังๆค่อนข้างที่จะอ้างให้กันไปนะครับเลือแต่พิธีล่วงเล็กหน้าควันนะครับก่อนทำนาในแก่ช่วงเก็บเกี่ยวนี้เราจะเห็นได้น้อยมากนะครับครับส่วนข้าวที่เก็บเกี่ยวได้ทั้งหมดวันนี้ครับนายอำเภอครับนี่จะพาไปทำอย่างไรพาทำพันธุ์หรือว่าพาไปแจกจ่ายพี่น้องชาวบ้านหรือว่ายังไงครับนี่ครับ
ครับ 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 ก็เดี๋ยวจะมาส่งมอบให้ทางศูนย์วิจัยข้าวช่วยตรวจสอบอีกนิดหนึ่งว่า
ครับ
ผลที่ออกมาเป็นประการใด
ครับ
ถ้าข้าวสามารถจะเป็นเมล็ดพันธุ์ได้ก็จะแจกจ่ายแต่ยังไงก็ตามครับ
อืม
ได้พูดคุยกับทางศูนย์วิจัยข้าวจะอีกรอบหนึ่งเราจะทำเพื่อดูข้ออุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เราจะปรับปรุงแก้ไขและครั้งต่อไปคิดว่า จะได้เป็นข้าวที่เอาไป ทำพันธุ์ได้ 100% เลยครับอันนี้
อืม
จะฝากทางศูนย์วิจัยข้าวช่วยดูก่อนว่าเอาไปทำพันธุ์ได้ดีขนาดไหนตอนนี้ครับ
ครับ ครับปกติที่ศูนย์วิจัยข้าวนี่มีเมล็ดพันธุ์อยู่มากไหมครับตอนนี้พี่น้องชาวบ้านเองจะไป ข้อซื้อข้ออะไรต่างๆนี่มีไหมครับตอนนี้ครับ
ด้วยความเป็นจริงแล้วพันธุ์ทับทิมชุมแพนี่ไม่ได้เป็นของศูนย์วิจัยข้าวนครศรีธรรมราชค่ะเป็นของศูนย์วิจัยข้าวชุมแพจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ครับ อือฮึ
ซึ่งที่เราทำตรงเนี้ยเราได้ข้อเมล็ดพันธุ์จากคุณรณชัยช่างเสียค่ะเจ้าของพันธุ์คาดว่าฤดูกาลต่อไปที่จะทำเป็นเมล็ดพันธุ์
ครับ
100% เนี่ยค่ะ จะข้อเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเถอะครั้งหลังเนี่ยเราจะเป็นว่านน้ำต้มค่ะไม่ได้โยนกาค่ะจะทำในแปลงเนี้ยค่ะ
อ๋อ ครับเป็นแปลงนี้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ทำแบบสมบูรณ์แบบเหมือนที่ชาวนาทั่วไปก็ทำกันใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
หลังเกษตรอำเภอครับมีอะไรที่จะฝากถึงพี่น้องชาวอำเภอลานสกาและก็คนที่ชมรายการเช้านี้ที่เมืองนคร อยู่นะครับว่าข้าวพันธุ์ทับทิมชุมแพเนี่ยครับจะมาร่วมกันรณรงค์มาปลูกกันเพื่อให้เป็นข้าวของอำเภอลานสกาให้พี่น้องชาวคนเราได้กินกันครับ
ครับก็หวังว่าข้าวพันธุ์นี้เป็นข้าวพันธุ์ใหม่ที่ว่า ทุกคนก็ต้องการผมนี่มีนักธุรกิจที่ว่าทำเรื่องข้าว
ครับ
ก็ติดต่อผมมาว่า เกษตรอำเภอผมขอพันธุ์ข้าวนี้ไปขยายพันธุ์ได้ไหมมีเยอะแยะ
อือฮึ
คนที่ทำธุรกิจตรงนี้ผมว่าไม่ได้ตอนนี้นี่
ครับ
ผมขอให้เป็นคนลานสกาก่อน
ครับ
เป็นชาวลานสกาเพราะว่าตั้งใจจริงๆมันฐานอำเภอฐานจะพูดเสมอว่า ทุกอย่างนี้ ให้ผลิตภัณฑ์แบบมีคุณภาพเสร็จแล้วก็กระจายให้กับเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่
อือฮึ
ให้ได้มากที่สุด
ครับ
เพื่อจะให้ได้เต็มพื้นที่แล้วก็ค่อยๆขยายไปพื้นที่ต่างๆต่อไป
ครับ
เพื่อที่จะได้ ให้กับเป็นสัญลักษณ์ของเราว่าต่อไปดีถ้าพันธุ์ข้าวได้อยากกินข้าวทับทิมชุมแพถึงเป็นรสชาติที่หอมหนุ่ม
ครับ
เหนียวพอดีแล้วก็อร่อยแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างจะสูงครับ
อือฮึ อือฮึ
เลยก็อยากให้เป็นของพื้นที่ลานสกาเป็นส่วนใหญ่ก่อนเสร็จแล้วเราค่อย กระจายขยายไปให้กับพื้นที่ต่างๆ
ครับเพื่อครับช่วงท้ายมีอะไรจะฝากถึงพี่น้องท่านผู้ชมทางบ้านบ้างครับเกี่ยวกับข้าวทับทิมชุมแพครับ
ครับ ครับก็กับเรียนว่าข้าวเนี้ยเป็นพันธุ์ที่ยัง ไม่ค่อยวางขายในตลาดครับแต่ก็อยากจะที่ท่านเกษตรเรียนทราบว่าอยากจะให้พี่น้องชาวลานกาโดยเฉพาะพี่น้องชาวนาเนี่ยครับ
อือฮึ
เป็นการทำนาที่ว่าเราต้นทุนต่ำแต่ผลผลิตสูงราคาสูงก็คิดว่าอนาคตนี้ถ้าเราได้รวมกันทำนานี้คิดว่า
ครับ
เป็นข้าวที่ มีคุณภาพและราคานี่จะคงจะสูงกว่าข้าวพื้นบ้านทั่วไปครับก็จะเป็นอาชีพเสริมอาชีพหนึ่งครับ
ครับ ครับ
อ๋อครับผมครับขอบคุณมากครับวันนี้
ครับ นะครับนี่เก็บมาได้หนึ่งเลี้ยงแล้วนะครับวันนี้
ช่วยกันขอบคุณมาก
ขอบคุณทางนายอำเภอนะครับทางเกษตรอำเภอและก็ทางศูนย์วิจัย
ครับครับขอบคุณมากครับ อืม
เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับและก็ทางของเมล็ดพันธุ์ข้าวของพัทลุงด้วยนะครับวันนี้ที่มาร่วมรายการเช้านี้ที่เมืองนครนะครับก็คงจะได้มาให้กำลังใจกับพี่น้องชาวไร่ชาวนาของเรานะครับเขาเรียกว่านี่คือกระดูกสันหลังของชาตินะครับหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน
อืม
วันนี้เรียกว่าเก็บเกี่ยวกันสนุกสนานนะครับนี่คือเป็นวิถีชีวิตจริงๆของพี่น้องชาวบ้านจะไม่แต่เล็กนะครับลงแค่เก็บข้าวออกปลาเขาก็ช่วยกันนะครับวันสองวันในการแต่ละเจ้านี่ก็งดไม่เหมือนทุกวันนะครับวันในความสัมพันธ์มานั่งอื่นไปนะครับใช้รถจ้างทีเดียวก็เสร็จนะครับแต่ความสัมพันธ์อย่างอื่นมันค่าได้ไปนะครับแต่วันนี้อำเภอลานสกาท่านนายอำเภอของเราก็ได้รื้อฟื้นประเพณีวัฒนธรรมนะครับการลงแขกเก็บข้าวรวมถึงการทำนาที่จะให้ข้าวพันธุ์ทับทิมชุมแพเนี่ยครับมาเป็นข้าวของพี่น้องชาวอำเภอลานสกาต่อไปพี่น้องคนคองเราก็จะได้กินข้าวพันธุ์นี้นะครับและก็มีคุณภาพปลอดสารพิษเป็นข้าวเกษตรอินทรีย์นะครับวันนี้ขอบคุณทางอาฐานนะครับเช้านี้ที่เมืองนครขอบคุณทุกท่านลาท่านผู้ชมตรงนี้สวัสดีครับ
ครับ ครับอืม ครับ
ครับ